นอนหลับสบายเลยกูเนี่ย
เอาแล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone 2.0 นะครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมด Vandal เอ้ย Vandal กูอ่านถูกป่ะ Vandal Vandal อะไรเนี่ยกูอ่านอะไรเนี่ยโหมดล็อกดาวน์นั่นแหละ Lockdown Squad วันนี้ปกติคุณผู้ชมเห็นผมเล่นแต่เมาส์ไง แต่ในคลิปนี้ผมจะเล่นลองเล่นเป็นจอยนะฝึกมาได้ประมาณ ไม่ได้จับบ่อย ถ้าเอาลองเอามาเล่นเกมดูยังไม่ถึงเดือนหรอกมั้ง ก็แล้วก็วันนี้ก็ผมก็มากับเพื่อนผมมีคนนึงด้วยอาจจะเลือนๆกันทั้งคู่เลยนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมเชิญไปรับชมความเลือนกันเลยครับ
ใครเชิญมาเนี่ยมึงเหรอ
อะไรอะอะไรอะใครอะมึงเข้ามากับใครเนี่ย
ใครอ่ะ
ไม่ใช่ละคนในตี้เนี่ยแหละใครเชิญไม่ต้องไปรับเลยใครเชิญ
สนาคตสนาคตคือใครน้องเขาปะ
กูไม่รู้
ก็ไม่รู้
กูก็ไม่รู้ มึงคิดว่ากูจะรู้หรือไงฮะ
ก็ไม่รู้แม่ง กูไม่รู้มันคือใครแล้วมันไม่ได้อยู่ในเพื่อนกูด้วยมันเชิญมาได้ไง
มันแก้ frame rate ละโคตรสบาย
จริง
<coughs> จากตอนแรกเล่น80 เฟรมการ์ดจอกูอย่างนี้เล่น80 เฟรมเลยจะเชื่อ
อยากโง่
เฮ้ยนี่ก็ขนาดอัดจอนะเนี่ย frame rate ยังไม่ drop เลย ปกติกูอัดจอ frame rate กูเหลือ70อ่ะ
ก็บอกแล้วมันปรับแล้วเฮ้ยทำไมเออเนี่ยแมปแบบนี้กูชอบไอสัตว์สว่างสว่างอย่างเงี้ยเล่นง่ายหน่อย ไอแบบเมื่อกี้มันคือเฮียอะไรก่อนถามหน่อย
มันเป็นฝุ่นไง มึงอย่าเลือนนี่
<laughs>
ขี้เกียจเซ็นเซอร์มึงไว้อย่าเลือนนี่น้อง
เออมึงขยันตัดอยู่แล้วไอ้เหี้ยแค่นี้นิดๆหน่อยๆไหมไม่ตายแล้ว เหี้ยกูว่าไอโซมันเริ่มแบบสะบัดไม่โอเคแล้ว
ไม่มันนิ่งเท่าเดิมนะแต่แค่มันเบา
ก็ต้องเปลี่ยนเป็น อืม จะเปลี่ยนไปใช้แท็กแล้วไอ้เหี้ย
กูว่ากูเบาเสียงหน่อยดีกว่าว่าเสียงมึงดังไปหน่อยมัน มีที่อัดโอเค เสียงดังน่าจะพอดีละ
โดดเลยไหม
เรียก
โดดเลย
อ๋อ ไปไหนอ่ะอ๋อมาเครื่องกัน
นี่ไงด้านล่างไง
สู่ซ่าน คนอ้วน
ไอ้สัส กูจะไม่พูดกันหยาบแล้วนะมึงยังเล่นกูอีก
โอ้
ทำไมชอบหลุมวะกูไม่เข้าใจอะ
เต็มเลยเยอะก็กูนอนแล้วเนี่ย
รออะไรกูก็นอนมึง นอนหลับสบายเลยกูเนี่ย
โอ้เรียบร้อยกูมีชุดตัวเองเฮ้ยพี่มึงมาซ้ำนี่ดิพี่มาซ้ำนี่เร็ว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 ซ้ำมันซ้ำมันซ้ำมันนี่
ตามแล้ว
กูไม่ถึงตัวหนึ่งกูนี่โอ้พี
ไม่รู้กูซ้ำหมดแล้วเมื่อกี้มันรู้ตัวของใคร
เฮ้ย มีคนชุบกู
เฮ้ยมันมามันมา
กูไปแล้วเจอกันเพื่อน
กลัวอยู่ไม่ได้แล้วแถวนี้แม่งเถื่อน
อันนี้ไม่เถื่อนจริง
เนี่ยกลัวฝรั่งร้องอีกกูเล่นซองไฟ ใช่ปะ
โอ้โหมึงดูมันเล่นเนี่ยมันเอาปืนระเบิดอะปืนระเบิดยิงกูอะ โอ้ยเสียงดังไม่ว่าเลยเกม คนไทยด้วยนะ
ใช่
เออ
มันบูทใส่มึงเหรอ
เออ
บูทใช่เหรอเยี่ยมมาก
มัน
โอ้เจอ X13 ออโต้ แต่ไม่เอาไม่มีอะไรสุดเท่าซองไฟกูละ ซองไฟกูมันตึงอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย มันยิงกูแบบ
ไม่รู้แต่ตอนนี้แอร์ไตรอบกูเนี่ยเต็มเยอะมาก
ยิงกูเป็นลูกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมีคนมองกู นี่ไงโดนกูไอ้ควาย อุ้ยขอโทษขอโทษด้วยคำหยาบด้วยครับทุกคน ไม่จริง
อุ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วไอ้คนเดิมอย่างเงี้ยไอ้คนไทยเนี่ย
RPG เหรอ
เออ RPG ที่อยู่ตึกเนี่ย
โอ้ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
มันมีชุบตัวเอง
มึงจะไปซ้ำก็ได้นะ
มันมีชุบตัวเองไอ้เหี้ยนี่
ทุบอะไรมันไม่มีแล้ว
มันตายไปแล้วว่ะ
ใช่ก็ตายแล้วไงก็บอกแล้วกูยิงมาแล้ว เฮ้ยเหี้ยโอเคเพื่อน
ใครไม่รู้ตัวกู
เฮ้ยใครขี่โดรนมาวะ
ขันยุงกัดยุงกัด
เหี้ยบนตึกนั้นอีกแล้วโยกขึ้นไปใส่แม่งดิ
ขึ้นไปใส่อะไรแล้วกูออกทางออกจากตึกไม่ได้เนี่ยกูตายกูตายกูตาย
ล้มแล้ว
สวยเพื่อนสวย ล่างมึงมาวะ
กูโดนเออนั่นแหละ ไอ้ตัวโล่อีกแล้วไอ้หยกยิงมาดิหน้ามึงอะ
ล้มแล้วล้มแล้ว
เออกูตาย
โอ้ my god
อะไรทำดีแล้วแบบ นี่กูได้7 คิวแล้วก็เต็ม
ผมไปเปล่าวะ
จ้ะ support เพื่อนโนหนึ่งอยู่แล้วกูอะ
อัดคลิปโนอัดคลิปนิดอัดคลิปหน่อยได้ที่โอ้โหยิงเยอะเชียร์
โอ้ยธรรมดาคนเราพัฒนาหน่อยเนาะ มันตึกเยอะซ่า
กูมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันจะล้มแล้วก่อแตกแล้วเอามันดิเอาดิโอ้โห ไอ้วัวหนูได้มึงเล่นผิดคนแล้วมึงอะ เอ้ยไอ้โยไอ้ตัวนั้นมันมีธงด้านหลังด้วยมันเอาจากไหนวะ
อืม ไม่มันเป็นไอ้นี่ไง มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไปยึดธงอ่ะนะ
ใช่ใช่พวกเตี้ยอันดับเยอะๆมันจะมีธงมั้ง
เฮ้ยมีตัวโดดมีตัวโดด ล้ม ธรรมดา เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ มันมองกูระยะใกล้มากเลยเฮ้ย
เอ้ย
โอ้โหไม่เห็นตัวดำปิดเลย
โอ้โหเหมือนกูเลยไอ้เหี้ยตัวดำปิดเลยเอกลักษณ์โอ้โห
เออแล้วประเด็นมันอยู่ตรงที่เงามืดด้วยนะ
แบบมืดเลยอ่ะไอ้เหี้ยแบบโคตรเกรียนอ่ะ
เออ เย็นจัด
กูเบื่อว่ะไอ้เหี้ย
แล้วมึงคิดดูดิแมปแบบสว่างอะ <laughs> แล้วมาเจอแบบเนี้ย <laughs>
โอ้โหเลือดเชื้อแต่
บ้าบอ
แบบมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ยมันมองเห็นนะแต่ตัวมันมืดแบบเป็นเหมือนกำแพงเลยไอ้เหี้ย
เออ
Enemy soldier incoming. New zones will be active soon. Get ready.
เฮ้ย
มาสิจ้า <laughs> มาสิจ้า
กูได้เกาะอันนี้อีกแล้ว ที่ว่าเกาะมันดีแหละ เฮ้ย
เพื่อนมันโดนเล่นมาบนหลังคา เรียบร้อยดีโดน
และทำไมและทำไมและทำไม ทำไมจ้าสุดสวย
ทำไมจ้า
กาอากาศเหรอในสัตว์ล่วง เฮ้ย แรงลมพลาดไปนิดนึง
We control Golf. Your squad mate is redeploying. Well done.
อ้าวกูทำอะไร
High value zone is online.
We control Foxtrot.
What the fuck?
Engaging at Golf.
What are you doing ฮะ เติร์ด
We control the zone. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. We have the zone. Defend. An enemy squad is halfway to victory. Get in control. We're attacking Foxtrot.
กูอยู่มุมนี้กูได้เปรียบ มั้ง
You have reinforcements inbound.
โอ้โห
ล้ม
Squad mates back on station.
ล้ม
Good work. We control hotel. Zones are relocating soon.
ไอ้กระสุนหมด
กระสุนหมดพอดีเลยกู
กำลังจะต้องเหลือ
Enemy dropping into the AO.
เฮียดีนะ
Objective location updated.
รู้จัก ยับยั้งชั่งใ
Secure the new zone.
โอ้ยเฮ้ยมันเกือบตายแล้ววันนั้น
จ เยอะมากตรงแท่นนั้นอ่ะกูยิงจนกระสุนแม่งหมดโอ้วิ่งหนีทันยิงตามไม่ทันหรอก ต้องจัดคงอยู่ไกลปะไกลมากนะปืนเวอร์อยู่ทีมเดียวกันปะเนี่ย
เฮ้ยเหนื่อยเฮีย
เอาดิสองไฟเวสสองไฟครับน้อง
กูมาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูมาแล้วเพื่อน
มาดิ ไหนมาอยู่มึงอยู่ไหนมึงยิงกระบนเถอะไอ้เหี้ยเอา
เอ้า เอ้าตายได้ไงงง
แล้วระเบิดมาไงอ่ะไม่มีคนนะเมื่อกี้อ่ะอันนี้กูงงจริง
ขามันนี่เพื่อนขามันนี่ขามันนี่ขามันนี่
ไหนนะมึงปาควันได้ไหมมีคนไหม
ไม่มีไม่มี
ช่วย
เข้ามาเข้ามา
ระวังหลังเด้อด้านบนมี
มันทำอะไรมึงไม่ได้อยู่แล้วมีกูอยู่ทั้งคนตายไปทั้งคู่เนี่ยนะ
แล้วเมื่อกี้ไอ้ตัวที่กูวัดซองไฟกับมันอะแม่งตัวละครเหมือนกูด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนกูเอ้ยมาอีกแล้วนี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
โอ้เพื่อน
Your squad mate's back on station. Good work.
ตายปะสวยเพื่อน
ล้มมากูขอเองเจ๋งเหรอมึงอะ
เก่งเก่งเลย
ไอ้ เหี้ยแล้วโดนกูสองรอบด้วยนะ
มันแค้นไง
เฮ้ยนั่นน่ะตัวโดดตัวโดด
กระตุกว่ะ
เห็นได้มาร์กปะตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
แต่ไม่เป็นไรเล่นได้อยู่เป็นเรท80
ตรงนั้นเลย หากล่องกระสุนมา ไหนหากล่องกระสุนได้กล่องเกาะแจม
ไหนวะ อุ้ยเฮียมีคนเล็งกูโคตรเยอะ
นั่นอ่ะมันล่อนลงอีกแล้ว
Skies. Zones updating in 15 seconds.
บนนั้นอ่ะเยอะจัดเลย ขออภัยในคำหยาบนะครับฟู
<laughs> เยี่ยวเบไปรุ่น FiveM เลย roleplay ไปรุ่น FiveM อะแบบเล่น FiveM แล้ว roleplay ไปรุ่น FiveM อีกทีนึง
ซองไฟมันกระสุนเยอะกว่ากูก็จริงนะเว้ย แต่รู้ไหม มันกากกว่าซองไฟกูตรงไหนรู้ไหม
อืม
ตรง damage ไอ้เหี้ยของมันมีเยอะแค่กระสุนเนี่ย damage กูแรงกว่า
จริงเพื่อนจริงใครมันจะไปเอามึงลงวะเฮียเพื่อนกูมันโหดขนาดนี้
เสียง เสียงตีนมีคนเหมือนมีคนเดินตามกูอ่ะโพสหน่อยดิ
จริงว่ะ
มันอยู่บนหัวกูพอดีเลยโพสไปหน่อย
กูครบเลยยังไม่รอดเลยเพื่อนมึงเชื่อไหมเนี่ย
ตายเหี้ยบอกแล้วซองไฟกูโนหนึ่งในปัตตภี บอกแล้วไอ้ที่เล็กของจริงนะ
ฮะ
เออพี่หรอก
เฮ้ยพี่อย่าพี่
อ้าวแล้ว
คิวกู เฮ้ยตรงไหนอะ
ด้านบนด้านบนด้านบน
เฮ้ยตัวมันตายแล้วถูกกูได้นะเว้ย เฮ้ยมันล่างล่างพี่ล่าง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 
โอ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้ลูกซองไอ้พกอีกแล้วเหรอ
เอาใหม่กาด <laughs> โดนเล่นไหมอ่ะ
เบื่อจัดเลยว่ะ ซองเนี่ยไอ้อะไรนะ
ผู้ฟังใหม่แม่งปวดหูไม่พ่ายเลยวะ ไม่ค่อยชินไงเพราะว่าปกติกูใส่แบบคอหัวนี่เพิ่งมาใส่แบบอินเดีย
ไม่คือกูไม่เข้าใจจะเล่นกันทำไมวะลูกโม่เนี่ยเออล่อแม่งดิ
ปืน ปืนดีไงมึงไม่รู้จัก
ใครไม่รู้
ปืนเฟี้ยวๆอะเนาะทำไงได้
โอ้รำคาญพอๆซองไฟแหละเฮ้ย
พูดรำคาญก็ส่องไฟ เอ๊ะไม่หรอกส่องไฟน้ำขาวสุดแล้วไอ้เหี้ย
มันน่ารำคาญเรื่องไฟไงซองอ่ะ แต่อันนี่มันเรื่องไอ้นู่นไง
พี่กระสุนพี่
สุดเลย
นี่เอ้ยไม่ใช่กล่องเกาะ
แล้วกล่องทองกูหายเลยเศร้าใจ
ล้มมาเด็กน้อง จะมาวัดเหรอ โอ้ my god
ไม่มันมาฆ่ามึงไม่ได้มาวัด
โอเค
ถ้ามันมาวัดมันต้องทำบุญเว้ย
โอเค
เล่นอะไรของกูเนี่ย
มุกดี my god เกมมาจบแล้วอ่ะจบแล้วแน่เลย
จบแล้ว2 นาทีจบแล้ว
อยากได้20 คิวก่อนอ่ะโอ้โหแม่งขนมาอยู่ไหนหมดวะ
ใช่เปล่าวะ เอ้า overtime พอดีเลย
มึงไปตรงที่กูมากัน
ตรงที่ F อะเยอะ
กูจะวิ่ง5 คนให้ครบ20คิวแล้วเนี่ย
อ๋อไอสัตว์เพื่อนเหรอ หลอนเลยกู
เนี่ยจบจริงแล้วมั้งเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยมัน overtime แล้ว
Secured the lead. Enemies have your location now. Sniper's down! We control Foxtrot. Need mid-call round. Hostile dropping into the area.
เออได้อีกคนนึงวะ
18ว่ะ
จัดเลยกู
อ๋อ จบละ
12
That is a win.
โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับขอบคุณที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ในเกมอาจจะเล่นเลือนๆกันหน่อย <laughs> ผมเพิ่งมาหัดเล่นจออาจจะเออเลยนะครับคุณผู้ชมอย่าว่ากันนะ โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับบ๊ายบายไปแล้ว